เช้านี้ครับ ที่ เค พี Land พรเจริญฟาร์ม ขอนแก่นนะครับ ครับแม่พันธุ์ตัวนี้ ผมม้าชาโลเล่ เลือด แปดสิบเจ็ดจุดห้า ครับ กินฝุ่นข้าวโพดนะครับ ฝุ่นข้าวโพดฝุ่นข้าวโพด ครับลูกเขาตัวขาวๆครับตัวขาวอยู่ด้านหลัง ครับที่หันหลังมา สวยครับลูกก็ผมหยิกผมม้าได้ลูกตัวเมียลูกสาวตัวเมีย ครับ ฝุ่นข้าวโพดครับผม บาร์มันร้อยแล้วก็มี แย่งกันกินฝุ่นข้าวโพดครับ <coughs> นี่เป็นบาเล่นะครับ บาร์มันห้าสิบชาเล่ห้าสิบ เกิดจาก พันธุกรรมแม่บาร์มันร้อยครับใส่พ่อชาโลเล่ร้อยครับ ครับออกมาโอ้โหหนา หนาตึบเลยครับอ้วนตึบเลย ตัวนี้ ตัวขาวนี้ลูกเอนดาลูนะครับ ชาโลเล่หนาหนาเหมือนกัน กินฝุ่นข้าวโพด วัวอ้วนนะครับ ไม่ต้องกินหัวอาหารเลยครับ เปลือง ผมบอกได้เลยว่าเปลือง กินฝุ่นข้าวโพดครับนี่ฝุ่นข้าวโพดธรรมดาเลยครับ ฝุ่นข้าวโพดจะมีเม็ดข้าวโพดปนด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับปนไม่เยอะครับ นี่ครับ ฝุ่นข้าวโพดครับ ครับ สวยไหมครับวัว ครับ นี่วัวสาวครับ ครับเต็มทุกตัววัว ฝุ่นข้าวโพดครับ มัน ฝุ่นข้าวโพดนี่มันตก โลนึงไม่แพงนะครับ <coughs> รวมรวมค่าขนส่งก็สี่บาท กว่า สี่บาทไปปลายบ้างแล้วแต่ช่วงนะครับ <coughs> ช่วงไหนแพงๆมากๆก็ห้าบาทครับ แต่มันก็ถูกกว่าหัวอาหารนะครับ ชุดแก๊งแม่พันธุ์ แม่บล็อกหนาๆแม่นี้ก็ท้องแล้วนะครับ ที่ยังทรง ไม่อ้วนเท่าไหร่เพราะเพิ่งแยกลูกไปนะครับเพิ่งแยกลูกไป ตอนนี้ท้องแล้วครับ ท้องสองเดือน ครับท้องสองเดือนแยกลูกไปแล้วนะครับ ผมแยกลูกตอนห้าเดือนครับ <coughs> กินฝุ่นข้าวโพด ตอนนี้ท้องเคียนีน่า วัว ใหญ่ วัวยักษ์ครับสายพันธุ์อิตาลีนะครับ ท้องเคนีน่า <coughs> แม่นี้ก็ท้องเคนีน่าครับ ครับ <coughs> แม่นี้ก็ท้องครับท้องใหญ่ครับ ดูวัวนะครับ วัวหนานะครับ ดูครับ วัวหนาๆเต็มๆนะครับ ครับ ดูมันครับ <coughs> แม่นี้ ท้องใหญ่นะครับท้อง เจ็ดเดือนตัวนี้ครับท้องเจ็ดเดือนแล้ว ให้กินแต่ฝุ่นข้าวโพดนะครับ ผมจะบอกให้ฟังว่า แม่วัว เวลาให้ฝุ่นข้าวโพดเนี่ยเวลา เวลาเราให้มัน อ่า เวลาเรา ช่วงช่วงช่วงที่มันให้นมลูกนะครับ ช่วงมันให้นมลูกมันก็จะลง มันก็จะลงมานิดหน่อยนะครับ <coughs> ช่วงให้นมลูกก็จะลงมานิดหน่อย แต่พอช่วงหย่านมลูกเสร็จแล้วช่วงช่วงตั้งท้อง มันก็จะอ้วนขึ้นมาเองนะครับ อ้วนขึ้นมาเองเต็มโครงขึ้นมาเองครับ ไม่ต้องไปเปลือง ให้หัวอาหารนะครับ เปลือง เราแค่ฉีดยา ฆ่าพยาธิ ให้มันตรง ตรงตามรอบเฉยๆครับอันนี้ผมฉีด ฉีดยาถ่ายพยาธิก็ผมฉีดบ้างไม่ฉีดบ้างนะครับบางทีตัวไหนลืมก็ไม่ได้ฉีดก็มี ครับ <coughs> ยายาบำรุงผมก็ไม่ได้ฉีดนะครับยาบำรุงไม่ต้องไม่ต้องฉีดผมว่ามันเปลือง ครับ ก็มี บางทีก็ ขยันก็หาซื้อพรีมิกมาผสมให้มันกินครับ ครับ ดูครับ ตัวนี้ท้อง อ่า แม่นี้ท้องหกเดือนนะครับ แม่นี้ลูกนอบาท นอบาทท้องหกเดือน ครับ ดูวัวครับ แป๊บเดียวมันก็เต็มนะครับวัว ครับ พอเราหย่านมลูกไปแล้ว เราผสมติดท้องไปแล้วก็ ให้ฝุ่นข้าวโพดไป เรื่อยๆครับ แป๊บเดียวก็เต็ม ต่อตัวผมให้กิน ฝุ่นข้าวโพด ประมาณตัวละ อ่า สามในสี่ สามในสี่ของถังสีนะครับ ถังสีสิบแปดลิตรนะครับ ถังสีสิบแปดลิตร ถังสีสิบแปดลิตร พวกถังสี ถังสีสีขาว ครับ ที่เห็นอยู่ก็คือกระสอบฝุ่นข้าวโพดนะครับ ผมยังไม่ได้เก็บ เพิ่งให้เมื่อเช้านี้นะครับ ข้างบนก็มีนะครับ <coughs> เดี๋ยววันนี้เอาข้างล่าง เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้างบนเดี๋ยวผมถ่ายเคนิน่าให้ดู เคนิน่าวัวใหญ่วัวอิตาลีครับ ใหญ่อันดับหนึ่งของโลก ใหญ่ที่สุดในโลก ผมซื้อมาตอนสิบแปดเดือนมันหนัก อ่า แปดร้อย เก้าสิบกว่าโล แปดร้อยเก้าสิบเท่าไหร่นี่แหละ น้ำหนักชั่ง ตอนนี้มาอยู่กับผมน่าจะประมาณ ยี่สิบสามเดือนแล้วนะครับ วัว วัวตอนนี้ยี่สิบสามเดือน โครงใหญ่ขึ้นเยอะครับ ข้าง ข้างหลังนู่นเป็นตัวเมียนะครับ ข้างหลังตัวเมีย สาวน้อยครับ เกิดได้เดือนหนึ่งครับ เพิ่งเกิดได้เดือนเดียว สวยด้วยครับ สาวน้อย เลือดร้อยนะครับ <coughs> กินฝุ่นข้าวโพด ถ้า เราเลี้ยงวัวเราให้หัวอาหาร อย่างเดียวนี่ กำไรเราจะไม่มีครับ วัวกินอย่างเดียวคนเหนื่อยฟรี ครับ ดูตัวให้นมลูกนะครับแม่นี้ครับ แม่นี้ให้นมลูกครับเริ่มลงครับ แม่นี้ก็ให้นมลูกนะครับ ครับ วัวก็จะลงลงมาประมาณนี้ครับ ลงมาประมาณสองแม่นี้แหละ สองแม่นี้ อ่าแม่นี้อีกตัวครับที่ให้นมลูกครับ ครับ แม่นี้อีกตัวที่ให้นมลูกครับ แม่นี้ลูกโตแล้วครับ ลูกจะเข้าห้าเดือนแล้วครับ อีกสองวัน สามวันนี้ก็ห้าเดือนเต็ม เดี๋ยวห้าเดือนครึ่งก็จะแยกลูกแล้วครับ มันลงมันก็ลงไม่ได้ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ไม่ใช่ลงแบบ โหบหาบไม่ได้ลงแบบเหลือแต่โครงเหลือแต่กระดูก ครับ เดี๋ยว ท้องผสม <coughs> ท้องแล้ว